วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ ช่วงแรกที่ตรวจพบว่า เป็นมะเร็งให้เพื่อนๆฟัง นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง <laughs> นะครับวันแรกที่ คุณหมอเข้ามาแจ้งเรื่องผลตรวจชิ้นเนื้อ พบว่าเป็นมะเร็งก็สับสน แบบคิดมากคิดไปทั่วอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าอะไรเงี้ยเนาะ ก่อนที่ผมจะเข้ารับการรักษาผมได้เดินทางไปที่ร้อยเอ็ดเพื่อไปกราบขอขมา ต่อคุณพ่อซึ่งตอนนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่ระหว่างเดินทางกลับก็แวบขึ้นมา เกิดแวบขึ้นมาเอ๊ะก็คุยกับตัวเองว่า มัน เราจะเครียดต่อไปก็แค่นั้นการเครียดน่าจะทำให้ร่างกายเราทรุดโทรม คิดว่ามันเป็น กรรมของเรา เราก็เข้ามาเนี่ยเพื่อเข้ามาทวง กรรม จะมี กรรมต่อกันมาไม่รู้ชาติไหนต่อชาติไหนที่ตามกันมานะครับ แล้วก็บอกน้องเขาว่าในเมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ใช้เวรใช้กรรมด้วยกันต่อไป และอยู่กันไปนานๆนะ ครับพอกลับมาถึงผมก็ได้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องเขา ก็เกิดความสบายใจนะครับ ไว้ผมมาค่อยๆเล่าประสบการณ์ในการรักษาต่อไปให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับ